สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตสี่ดั้งกับไฮไลท์ เกมการแข่งขัน Smartheart and Meo Champion Cup ครั้งที่หนึ่งนะครับผมในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมการแข่งขันลุยไถ ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับผม ในกระดานนี้เองที่เราจะดูไฮไลท์กันจะเป็นกระดานในรอบที่เก้านะครับผม ที่หลังจากที่มิงเองเนี่ยนะผมเอาชนะโอลานไปได้ ก็ทางทีม Smartheart ก็จัดของใหญ่มาเลยครับคราวนี้นะครับผมตอนนี้จริง Smartheart เนี่ยผมเหลือผู้เล่นเนี่ยที่อยู่ในรายชื่อเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คนนะครับผมแต่ว่า ถามว่าคนเก่งๆจริงๆตอนนี้ที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็อาจจะมีอยู่แค่ สองสามคนเท่านั้นเองนะครับผมก็จะมี อาจารย์เอ็ดดี้นะครับผมซึ่งเป็นอาจารย์ของของน้องการที่เป็นหัวหน้าทีมนะฮะคู่นี้นี่ สุดยอดมากนะผมเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์กันแต่ต้องอยู่กันคนละทีมนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูกัน น่าจะตื่นเต้นเร้าใจนิดนึงนะเพราะไม่แน่ใจอาจารย์จะได้เจอกับลูกศิษย์หรือเปล่าเดี๋ยวคงจะได้รู้กันนะครับแต่ว่าในกระดานนี้เองเนี่ยนอกจากอาจารย์เอ็ดดี้ที่เป็นตัวแทนที่ไม่ได้ลงในรอบนี้ก็ส่งเป็นณัฐกิจลงมานะครับผม ณัฐกิจเองเนี่ยชื่อเสียงของณัฐกิจเองสำหรับผมเนี่ยนะผมผมจัดอันดับของณัฐกิจในประมาณราวสัก ห้าถึงหก ปีก่อนเนี่ยนะผมผมนับเขาเลยว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยแน่นอนในประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อน เพราะว่าในช่วงนั้นเองผมจัดทัวร์นาเมนต์เนี่ยอยู่ สองสาม ทัวร์นาเมนต์นะผมแล้วก็มีอยู่ปี สอง ปี สาม ปีนะมีอยู่ปีหนึ่งอ่ะณัฐกิจครับผมคว้าเป็น double แชมป์สองถ้วย ก็คือถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นราชันหมากล้อมกับโค้กซึ่งยากมากนะผมการที่จะแบบโอ้โหคว้าแชมป์สองถ้วยในปีเดียวกันเนี่ยนะฮะจะต้องเรียกว่าเหนือกว่าทุกคนในการแข่งขันนะครับซึ่งช่วง สองสาม ปีนั้นเองณัฐกิจเนี่ยนะผมก็เรียกว่าสุดยอดมากครับผมเรียกว่าไม่มีใครคอรหาได้อะว่าคนคนนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยในช่วงนั้นนะฮะ แต่ว่าช่วงหลังมานี่หลังจากที่ณัฐกิจก็เริ่มเหมือนกับ เรียกว่าทุ่มเทกับงานที่ทำอยู่นะผมก็กับหมากล้อมก็ลดลงไปเยอะนะผมซึ่งก็ตอนหลังก็มีเข้ามาแข่งขันอยู่บ้างฝีมือก็ยังเรียกว่ายัง เป็นเรียกว่าห้าดั้งที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่บ้างแต่ว่าแน่นอนมันก็ drop ความเข้มข้นของความฟิตแล้วก็ความ อะไรอะ พลังการสู้รบเนี่ยอาจจะตกต่ำลงไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าแน่นอนก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันละนะฮะซึ่งก็เจอกับมิงนะครับผมทั้งสองคนก็เป็นห้าดั้ง นะก็มาดูเกมกันเลยครับผมณัฐกิจกับมิงห้าดั้งทีละนะครับผม ณัฐกิจถือหมากสีดำส่วนทีละถือหมากสีขาวนะครับผมเปิดเกมมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเดินแบบ นะฮะ โจสกินี้เองเนี่ยผมเป็นโจสกิหลังจากที่มี เอ ไอ มาเนี่ยผมก็เกิดรูปแบบการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะก่อนหน้านี้พยายามที่โจสกิพยายามที่จะเดินให้ไม่ซับซ้อนเดินให้อย่างง่ายๆนะครับผม นะในอดีตก็อาจจะว่าหลังจากที่ตัดแล้วเนี่ยนะดำก็อาจจะกระแทกเม็ดนี้นะครับผม ดำก็จะแท้ขาวก็ยืดออกนะฮะแล้วเขาก็จับกินอันนี้อาจจะเป็นรูปที่แบบประมาณว่าอาจจะเจอกันได้ง่ายแล้วก็บ่อยที่สุดนะผมในอดีตนะครับผมในอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่มี เอ ไอ แล้วเนี่ยผม เอ ไอ ก็บอกเฮ้ยไม่ได้ต้องต่อลง จะทำให้เกิดโจสกิที่ค่อนข้างจะซับซ้อนรูปหนึ่งนะฮะค่อนข้างซับซ้อนรูปหนึ่งหลังจากที่มี เอ ไอ แล้วเนี่ยนะผมวันนั้นใน การคอมเมนต์เกมสดเนี่ยผมเฮียบก็บอกว่าเนี่ยมันจะมีอยู่ สามสี่ รูปที่ เอ ไอ หลังจากที่เกิด เอ ไอ แล้วจะมีรูปฮิตฮิตนะครับผมโจสกิฮิตฮิตที่ซับซ้อนมากๆอยู่ สามสี่ รูปจริงๆแล้วถ้ากลับไปดูที่เฮียบเขาแนะนำเนี่ยเราไปศึกษาโจสกิเหล่านั้นไว้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าทางต้องได้เจอบ่อยได้เจอบ่อยนะ ก็ นะก็ก็ดำเนินมานะครับแถวนี้ก็เรียกว่ามองว่าขาวดีก่อนมาตลอด เอ ไอ มองว่าขาวดีมาก็มาตลอดนะครับผมลองดูว่าเป็นนี้เป็นนี้ที่ดำเดินนะครับผม เอ ไอ ให้เดินตรงไหนดี อ๋อ เอ ไอ ให้ทิ่มเข้าไป เอ ไอ ให้เหมือนกับให้ไปจัดการกับสิ่งที่อยู่ในมุมก่อนนะครับผมนะอันนี้ อ่าเป็นนี้อาจจะเนี่ย ก็ลดลดลงมาเยอะพอสมควร นะลดลงมาเยอะพอสมควรหลังจากนั้นก็ ขาวก็ขึ้นมาพอสมควร เอ ไอ ให้ทำไงให้ทิ่ม ออกให้ทะแยงนะมีวันนี้มีทะแยงด้วยนะ อันนี้ก็ลองดูนะครับผมลองดูว่า อ่าวลีอ่าเขาเรียกว่าทางเลือกสำหรับกับสีดำเองมีตรงไหนบ้างนะครับผมก็มีประมาณอย่างที่เห็นอย่างนี้นะอันนี้ไปทิ่มปั๊บเนี่ยนะครับผมก็ทรงๆกันอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะแถวนี้ก็ถือว่าไม่มีใครดีไม่มีใครเสียนะจนกระทั่งตัด ตัดตรงนี้ก็คลุกคลิกอยู่หน่อยนึงก็เรียกว่าไม่มีไม่มีดีไม่มีเสียกันอยู่นะครับผม แล้วก็คลุกคลิกกันอยู่ไปเรื่อยๆนะแถวนี้ก็คลุกคลิกกันไป จนกระทั่งครับผมกราฟ drop อีกครั้งเมื่อ เมื่อขาวนะครับผมเอาเมื่อดำนะฮะ เมื่อดำเดินเม็ดนี้ปึ๊บลงไป นะครับเดินเม็ดนี้ เอ ไอ เขามองว่าให้เดินยังไงครับ เอ ไอ มองให้ทิ่มต่อไป นะให้ทิ่มต่อไปเพราะว่าบริเวณแถวเนี้ย เอาสมมติว่าเกิดทิ่มต่อไปอะ สมมติทิ่มต่อไปแล้วเธอเขาตะลิกินล่ะ ไม่กลัวล่ะก็ไม่กลัวนี่ นะนะเอาตะลิกินแล้วก็ตัดอะ ตัดก็ไม่มีอะไรป่ะก็ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะแผลตัดตรงนี้ไม่มีอยู่ป่ะ นะผมไม่มีแผลตัดอยู่ก็ไม่ได้กลัวนะเพราะเม็ดนี้ก็เลยต้องทิ่มต่อไปตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับผม เนี่ยต้องทิ่มต่อไป นะเม็ดนี้ไปต่อลงไปนักกิจตอนหลังอาจจะแบบพลังการอ่านหมากพลังการสู้รบอาจจะด้อยลงไปเยอะไปนิดนึงนะครับผมบางต้องจังหวะนี้ก็ drop ลงไปหน่อยหนึ่งนะถ้าสังเกตกราฟดูดีๆนะผมค่อนข้างจะเทไปทั้งขาวทั้งกระดานเลย จนแล้วยังไงไม่รู้อีเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับบริเวณแถวนี้นะผมแบบพลิกกระดานจนแบบแล้วก็ไปคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่ฝั่งดำอยู่หน่อยนึงอะนะแต่ก็ดำก็ยังดีกว่าอยู่ช่วงนี้หน่อยจนกระทั่งแล้วก็พุ่งขึ้นไปเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมสู้ยังไงกันไม่รู้เกิดมาเป็นอย่างนี้ได้นะลองดูทางนี้ก็ก็ดำดิ่งลงไปอีกหน่อยนึงนะซึ่งการดำดิ่งไปก็เป็นผลดีสำหรับขาวมาตลอดนะครับผม นะแม้ว่านะฮะตัวแถวแถวนี้เนี่ยจังหวะนี้เองก็เป็นจังหวะที่ขาวเอง เอ ไอ ก็ไม่ได้ให้จะเชื่อมนะ เอ ไอ ไม่คำนวณด้วยซ้ำนะครับผม เอ ไอ บอกให้คุณเดินจากกลุ่มนี้จะกระโดดจะอะไรก็ได้ต้องเสริมกำลังจากด้านนี้นะครับผมแต่ว่า เอ ไอ ขาวเองก็ไป เชื่อมคือกลัวตรงนี้โดนตัด ซึ่งพอตรงนี้โดนตัดดำก็เลยต้องโจมตี สี่ห้า เมตรอย่างรุนแรงที่สุดนะครับผมก็รุนแรงไปแต่ว่า ขาวเองก็เข้า สามสาม ก็ตั้งใจทิ้งอยู่แล้วล่ะนะครับผมซึ่ง การทิ้งออกมาเนี่ยก็ถือว่า เอ ไอ ก็ยังบอกว่าขาวก็ยังดีกว่าอยู่ดีกราฟดูดีแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะแม้ว่าสี่เม็ดนี้จะตายแล้วนะผมสี่เม็ดนี้ตายแน่นอนแล้วนะครับแต่ว่า นะก็ขาวก็ยังดีกว่าอยู่ดีถึงตอนนี้นะครับนะซึ่งจังหวะนี้เม็ดนี้เป็นเม็ดกระแทกเนี่ยก็กราฟก็ drop ลงไปอีกหน่อยแต่ว่าคือตอนนี้มัน drop ไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะ drop ลงไปอีกหน่อยก็คือกราฟไม่แทบจะไม่เห็นจริงๆแล้วเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ไม่ดีอย่างมากนะผมนะ ที่ไม่ดีอย่างมากเพราะจะได้เห็นกันกันนะเพราะเนี่ยปุ๊บอัตลิปั๊บ คือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดไปเสริมกำลังจากด้านนี้เอ้ยผมเดินผิด ทำไงอ่ะถ้าจังหวะนี้ตัดนะครับผมถ้าไปเสริมกำลังจากด้านนี้นะฮะเม็ดนี้จะโดนเบียดนะครับเนี่ยโอ้โหมันจะต้องวิ่งเส้นสองแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยอึดอัดมากเลย นะแบบนี้โดยทั่วๆไปมักจะไม่อยากให้ให้โดนเบียดแล้วก็กดลงมาเส้นสองแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็เลยต้องกระโดดซึ่งกระโดดอัตลิโดนอัตลิตรงนี้จริงๆไม่ต้องอัตลิก็ได้อัตลิเม็ดนี้ไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยเขาก็เลยได้แต่ เอากินเม็ดเอ่อ ช่วยช่วยช่วยเม็ดนี้ไม่ได้ละเพราะถ้าช่วยเม็ดนี้เดี๋ยวสี่ห้าเม็ดนี้รอดออกมาหมดเขาเลยต้องจับกินแล้วก็จับกินนะครับเนี่ยกราฟก็เลยยิ่ง ทิ่มดิ่งลงไปข้างล่างมากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะเพราะอะไรครับเพราะว่าปิดล้อมมุมเขาไม่อยู่ไม่พอดำเองนี่ก็กลายเป็นมีสามเม็ดที่อ่อนแออยู่นะครับแล้วก็กลางกระดานเองเนี่ยเดี๋ยวเม็ดนี้ก็เป็นเซเต้เม็ดนี้ก็เป็นเซเต้แล้วขาวก็ปิดกลางกระดานก็มีโอกาสที่จะเกิดพื้นที่กลางกระดานของสีขาวอีกต่างหากจริงๆถึงตอนนี้นะผมดำเองแทบจะไม่มีพื้นที่อยู่ในในในกระดานนะมีก้อนนี้ที่กินสี่เม็ดนี้ใหญ่นิดนึงแล้วก็ตรงนี้นิดนึงแล้วก็มุมอีกหน่อยนึงแค่นี้เองนะครับผมนะโอเคแต่ว่าอย่างคือขาวเองตอนนี้ก็หาแต้มไม่เจอเหมือนกันแต่ถ้าว่าคือมุมนี้ก็ใหญ่แล้วอะนะมุมนี้กับมุมนี้เนี่ย นะมุมนี้กับมุมนี้ก็แทบจะเรียกว่าเท่ากับด้านนี้กับด้านนี้แล้วล่ะผมว่าสิ่งที่ ดำมีเกินมาคือมีก้อนนี้เกินมาซึ่งโอ้ขาวเองน่าจะมีพื้นที่ได้ง่ายนะครับผมแบบนี้ ซึ่งก็ดำเนินต่อไปแถวนี้แล้วดำเองดำเองก็ไป สิ่งที่ดำ ไม่ค่อยดีอีกทีหนึ่งก็คือว่าไปตัดตรงนี้นะครับผมแล้วปล่อยให้ขาวกระโดด นะครับกินปั๊บกินกินปุ๊บเนี่ยแล้วขาวก็ปิดล้อม ถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะกราฟเนี่ยนะฮะดูนะครับสีดำเนี่ยเหลือแค่เลขตัวเดียวกันหมดเลยครับนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ คือผมอยากจะให้เห็น กระดานโล่งๆแบบนี้ ดำเนี่ยนะผมเห็นชัดเจนได้พื้นที่บริเวณนี้มาทั้งก้อนเลยนะครับผมขาวตอนนี้ได้เห็นก้อนนี้ก้อนนี้ชัดๆแล้วก็ก้อนนี้ชัดๆแต่ถ้าว่าแบบโอ้โหนี่อิทธิพลก้อนนี้ของสีขาวเนี่ยมันเป็นแท่งมันเป็นเป็นยวงเลย และดำสามเป็นนี้นี่ยังไงเนี่ยจะรอดจะไม่รอดจะยังไงเนี่ยนะคือโดนขาวหนีบกระหนาบนะครับจะหนีขึ้นไปเนี่ยสองเมตรนี้เซนเต้ที่บอกนะครับผม ยังไม่รู้จะจะเป็นจะตายยังไงเลยสามเม็ดนี้นะฮะเพราะงั้นสถานการณ์ตอนนี้จริงสำหรับสีขาวอ่ะดีมากดำแย่นะครับดูดิ เอ ไอ มองไปนี้ยังบอกว่าต้องกลับมายืนเฉยๆเลยนะฮะแต่ว่า เกมที่มัน เสียเปรียบแล้วก็ต้องยิ่งทำให้มันซับซ้อนไปกว่าเดิมนะครับก็ตีมุมสร้างกลุ่มขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง เอ ไอ ก็บอกว่าไม่ได้สนใจหรอกนะฮะเกมนี้ก็คือก็หนีบหนีบนะหนีบไปแล้วก็เนี่ยนะหนีบก็สร้างความแข็งแรงขึ้นมาคืออ่าน่าจะมีโครงสร้างพื้นที่ของสีขาวกันก็ได้ขึ้นมานะฮะ แล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยยิ่งเนี่ยแถวๆนี้ก็เดินไปขาวก็เดินตามรูปไม่มีไม่มีปัญหาอะไรสำหรับขาวเท่าไหร่คือสำหรับขาวอะครับผม ถึงตรงนี้เองเนี่ยขอแค่ว่ามีพื้นที่เกิดมาอีกสักประมาณสักสิบยี่สิบแต้มนะครับซึ่งก็น่าจะพอได้อะนะสิ คือยังไง แต้มก็พอแล้วสำหรับขาวนะนี่ก็ คือดำเองก็โหปัญหาเยอะมากอะแล้วก็ ดูดิดำไม่มีเม็ดดีด้วยซ้ำ เอ ไอ คำนวณไปนะครับผม ซึ่งหลังจากนี้ก็นะก็เนี่ยก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ดำเองก็พยายามจะมา ทำลายพื้นที่นะครับผมทำลายพื้นที่เนี่ยขาวเองก็กดดันดำเนี่ยดูนะก็กดดันไปเรื่อยนะครับผม แถวนี้นี่ ถอยแล้วเนี่ย อืมนะก็ ลงไปนะครับผมแถวนี้ก็เรียกว่าก็ เรียกว่ามีความซับซ้อนอยู่หน่อยหนึ่งแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทาง ขาวเองทางดำเองเนี่ยนะผม คือคือ ไม่แน่ใจว่าทางดำเอง คิดยังไงหรือขาวคิดยังไงกับบริเวณแถวนี้นะครับเพราะว่า นะแถวนี้อ่ะแถวนี้ก็แทบจะไม่ได้มี แถวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวนะ ผมสิ่งที่น่าสนใจของของของเกมนี้อยู่ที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 ่เม็ดนี้จะหนีออกมา เม็ดนี้จะหนีออกมา เนี่ยครับ จังหวะเนี้ย พอเราจะเรียกเม็ดนี้ตัดปั๊บแล้วเม็ดนี้ทะแยงเนี่ยนะผม เรียกว่ารู้กันรู้กันเพราะว่าถ้าเกิดว่าขาวดำเองไม่รู้ไม่ไม่รู้อีโนอีเน่ไปกินอัตลิเนี่ยผมเขากินกลับใช่ป่ะเขากินใช่ไหม ใช่ปะเม็ดนี้ทิ่มปั๊บเนี่ยทีเนี้ยตรงนี้จะมีปัญหานะครับทิ่มแล้วตัดลงมาได้ ทิ่มแล้วตัดด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะผมมีโอกาสคืออันนี้มันไม่มีไม่มีปัญหานะที่มันไม่มีไม่มีอัตริเพราะตรงนี้ทิ่มตัดได้ละมันก็เลยต้องต้องกลับมารับเพราะอย่างเงี้ยความแข็งแรงกลางดาวสีขาวก็จะเกิดมากเลยนะครับผมเพราะไอ้เม็ดนี้จะหนีออกมาก็ยังไม่ใช่เวลาที่คนหนีเพราะว่าหนีออกมาแล้วทำให้ขาวกับแข็งแรงกลางกระดานอ่ะไอ้กลุ่มนี้ที่อ่อนแออยู่เนี่ยผมกับไอ้กลุ่มนี้ที่อ่อนแออยู่เนี่ยถ้าโดนขาวผ่าตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับผมมีโอกาสที่กลุ่มนี้ก็จะมีปัญหากลุ่มนี้ก็จะมีปัญหานะครับ เพราะตรงนี้เองก็เลยเรียกว่าสำหรับกับขาวเองขาวก็ก็ทำหน้าที่ตัวเองอ่ะ ปัญหาของสีดำก็คือไอ้กลุ่มนี้ก็อ่อนแอกลุ่มนี้ก็อ่อนแอเนี่ยโดนตัดก่อนนะฮะซึ่งก็ตัดไปนะฮะนี่ดำเองก็พยายามจะหนีจากด้านนี้ไปนะฮะ และจังหวะนี้เองขาวก็คือ เอ ไอ เนี่ยเม็ดนี้ก็ไปกระโดดพยายามพยายามที่จะติดเขาเรียกปิดล้อมจากด้านนี้นะครับผม ดำก็รับนะฮะขาวก็รับซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นจุดที่น่าสนใจอ่ะไม่เรียกว่าไม่ใช่เป็นจุด จุดพลิกผันของเกมนี้สักเท่าไหร่ ไปดูจุดพลิกผันของเกมนี้กันก็คือแถวๆเนี้ยสามสี่เมตรเนี่ยนะผมมากระแทกพอกระแทกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะผม เป็นผมผมก็มึนตึ๊บเลยเหมือนกันนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยมันมีปัญหาเนี่ยคือพอมันแบบมีปัญหาคลุกคลิกหน้าประตูแบบเนี้ย ถ้าเราไม่มีไอช่วยนะครับผมบอกว่าบอกว่าให้มองไว้ไหนพอก็แทกปั๊บนี่นะ เออมันก็เสียวเหมือนกันนะว่าเฮ้ยยังไงวะเนี่ยตกลงเราจะโจมตีเขาตกลงหรือเขาจะโจมตีเราแล้วแล้วยังไงกันแน่เนี่ยนะครับผมซึ่งขาวเองก็รับเนี่ยนะฮะขาวรับไม่แน่จริงๆ เอ ไอ ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะแต่หลังจากที่ดำเม็ดนี้อัตลิแล้วเนี่ยนะครับผม เม็ดนี้ขาวเม็ดต่อไปเม็ดนี้ครับผม ตุ้มเดียวนะครับผมกราฟกลับขึ้นมาดำดีกว่าเลยทันทีเลยนะครับ มาดูกันว่าใน เอ ไอ เนี่ยเขามองว่ายังไง เอ ไอ มองว่าคุณก็อัตลิไปสินะผมคุณกินไปฉันก็กินไป นะครับสำหรับกับสี ขาวเองเนี่ยขาวก็ยังเรียกว่าก็ยังตัดดำกลุ่มนี้ออกแล้วก็ยังตัดดำกลุ่มนี้ออกแล้วตัวเองก็ไม่ตายตัวเองก็ไม่มีปัญหากับกลุ่มนี้ที่ตายอยู่ก็เดินง่ายๆแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอันนี้ เอ ไอ มองแบบนี้ แต่ถ้าว่าอยู่ๆเนี่ยดำเองก็ ขาวเองก็ทิ้งมือเนาะอยู่ๆก็ไปแบบ เนี่ยไปเดินทะแยงมันไม่นี้ต่อ เดินทะแยงเม็ดนี้ต่อเนี่ยนะครับก็เรียกว่า ปล่อยให้ดำเนี่ยนะฮะซ้ำอีกทีหนึ่งบริเวณนี้ซึ่งดำเองก็ซ้ำผิดพลาดนะ เอ ไอ บอกให้ซ้ำเม็ดนี้เนาะซ้ำเม็ดนี้เนี่ย ซ้ำเม็ดนี้ดีกว่าในเกมจริงเกมจริงเองอะซ้ำเม็ดนี้ซ้ำด้วยซ้ำด้วยเม็ดเนี้ยครับผมเนี่ย กราฟนี่จริงๆขาวก็ยังดีกว่านะ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เหวี่ยงขึ้นแล้วก็เหวี่ยงลงทันทีเลยนะครับผมที่เหวี่ยงขึ้นแล้วก็เหวี่ยงลงทันทีอ่ะดูนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น นะอ่ะจังหวะนี้ก็ยังควรจะต้องเชื่อมอยู่ อ่ะทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมผมทำอะไรผิด นะตรงนี้ตรงจังหวะนี้ขาวยังยังดีอยู่นะครับผมที่ดีอยู่ขาวคือ เอ ไอ บอกให้เชื่อมแล้วเขาเชื่อมปั๊บเนี่ยนะครับผม แล้วก็ เดินไปนี้ค่ายกลุ่มนี้แต่แต่สิ่งที่แตกต่างในเกมจริงตรงนี้นิดนึงอธิบายนิดนึงคือว่าตรงนี้มันได้เชื่อมกันไปแล้วบริเวณนี้สลับกับสีขาวเองอะแข็งแรงไปหมดเลยไม่มีแผลตัดบริเวณนี้เพราะฉะนั้นด้านนี้การสู้รบคือหรือพยายามจะตัดอะไรตรงนี้ลงมาเนี่ยขาวไม่กลัวเพราะขาวเนี่ยเชื่อมกับกลุ่มนี้แล้วก็หนีมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วแล้วไม่พอที่สำคัญคือบริเวณก้อนนี้ผมมีโอกาสในตอนหลังที่ จะปิดแล้วต้องมานั่งวัดลมหายใจกันถ้ากลุ่มนี้เนี่ยไม่มีสองห้องแล้วก็เชื่อมกลับมาหาพวกไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น เอ ไอ เนี่ยแนะนำเป็นแบบนี้นะให้เชื่อมแล้วก็สู้กันต่อแต่เกมจริงเนี่ยก็ไม่ได้เดินนะครับอยู่ก็ไปเดินเป็นนี้เฉยเลยคือเดินเป็นนี้เป็นเรียกว่าเป็นการขายอะขาย ขาวที่จะได้บริเวณด้านบนเนี่ยครับก็คือไม่ไม่เอาละคือตั้งใจเอ็นเกมละอยู่ก็ไม่ไม่ไปถอยเม็ดนี้ทีนึงให้เขาจับกิน ก็สำหรับดำดำก็ happy นะเพราะว่าดำเองก็ยิ่งมีดำอยู่บริเวณด้านนอกตรงนี้มากเท่าไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่กลุ่มนี้เนี่ยจะเชื่อมกลับมาหาพวกได้มากเท่านั้นถ้าเชื่อมมาเสร็จปุ๊บเท่ากับกลุ่มนี้ก็ตายโดยปริยายนะครับผมนะเพราะฉะนั้นอยู่ก็ ไม่รู้ยังไงคิดยังไงไม่รู้ก็อยู่ก็ไปถอยตรงนี้กลัวแต้มไม่พอหรือไงไม่รู้ ผมว่าจังหวะนั้นมิงอาจจะแบบ อาจจะเริ่มเสียวตั้งแต่เม็ดเนี้ยผมว่านะมีความเสียวตั้งแต่ที่โดนกระแทกเข้าไปเม็ดเนี้ย อาจจะคิดว่าตัวเองนั่งอ่านหมากผิดอยู่เดานะเดาเฮ้ยเฮ้ยมีปัญหาละแล้วก็เลยเริ่มกลับมารีบกลับมา ดูเรื่องพื้นที่นะผมก็เนี่ยสังเกตพอปุ๊บเดินผิดพลาดปั๊บเนี่ยก็เริ่มสนใจเนี่ยอันนี้ก็จะเอาพื้นที่นี่ก็จะเอาพื้นที่ทันทีทั้งที่ก่อนอันนี้ก็โจมตีเข้ามาอย่างรุนแรงนะครับผม ซึ่งจริงๆจังหวะ ที่พลิกที่สุดของกระดานเนี่ยนะผม อยู่ที่เม็ดนี้เลยครับผม เม็ดนี้เนี่ยนะครับ เม็ดเดียวเนี่ยจากตอนแรกตอนนี้สำหรับสีขาวเองก็ยังดีกว่าอยู่อะประมาณ เจ็ด แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ไปปลาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยอันนี้บอกให้เชื่อมอ่ะเชื่อมก็เชื่อเชื่อมก็แลกกันไปอันนี้ว่าไปแต่สิ่งที่ เอ ไอ มองคือคุณต้องซ้ำกับไอ้กลุ่มนี้สิ สังเกตการซ้ำกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ แม้ว่าคือคือเรียกว่าไงดี เซิร์ฟก็ขาวตอนนี้ต้องมองกัน ตอนต้นบริเวณนี้ทั้งกระดานเนี่ยนะผมขาวเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นมีเม็ดขาวอยู่เม็ดหนึ่ง โครงสร้างพื้นที่อลังการของสีขาวอยู่ๆจบไปไอ้เม็ดดาวตายโดนไอ้นี่จับกินปิดล้อมไม่ใช่เม็ดดาวเม็ดสามสี่เม็ดนี้โดนจับกินอยู่บ้านบ้านหลังนี้ก็แตก และไอ้ก้อนนี้เนี่ยจะมานั่งรอดอยู่ในโอในเนี่ยอุตส่าห์ขาวเนี่ยทิ้งมือกลางกระดานไปตั้งสามสี่เม็ดแถวเนี้ย ซ้ำสองสามเม็ดแถวเนี้ยนะแล้วก็ปล่อยให้ดำซ้ำอยู่ตรงนี้สองสามเม็ดตัดตรงนี้ไปได้เนี่ย ยังไงซะกลุ่มนี้ก็ต้องตาย ถ้าไม่ตายเนี่ยแต้มไม่พอแล้วนะเพราะงั้น เอ ไอ เนี่ยให้ซ้ำไม่ว่าจะซ้ำเม็ดซ้ำอะไรก็ได้แถวเนี้ยซ้ำเม็ดนี้ซ้ำซ้ำยังไงก็ได้อะเนี่ยสังเกตทุกเม็ดคือหกสิบกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การที่มันเป็นหกสิบกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันตายแหละเพียงแต่การตายของมันเนี่ยมันจะตายในรูปแบบแบบ เขาเรียกดีพลิกแพงหรือว่าขาวดำจะได้อะไรกลับมาบ้างเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันคงจะต้องได้อะไรกลับมาบ้างนะครับผม แต่อยู่ๆเนี่ยไม่ซ้ำอ่ะจังหวะนี้ไม่ซ้ำอ่ะ จังหวะนี้อยู่ไปเบียดอ่ะดูนะเบียดนะกราฟนะแบบจากตอนแรกแบบ กราฟนะครับอยู่แถวเนี้ยตุ้มเดียวเบียดขึ้นไปตุ้มเดียวเนี่ยนะผม จากตอนแรกเนี่ยดูกราฟจากข้างบนจะได้ชัดๆดำเนี่ยมีแค่ สามสิบจุดสามสิบแปด ขาวเนี่ยเดินไปได้ปุ้มเดียวเนี่ยนะดำกลายเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เลย นั่นหมายความว่าไงครับนั่นหมายความว่า ถ้าดำรอดคือคือเดินไปนี้ผมไม่แน่ใจว่าแบบคิดยังไงคิดว่ามันตายแล้วหรอ คือหรือว่ารอให้แบบว่าดำคุณคุณเดินสิเดี๋ยวฉันได้ตามโจมตีคุณตามโจมตีเสร็จแล้วยังไงแล้วก็ แล้วก็ยังยังจะฆ่าได้อยู่ดีอย่างนี้หรอคืออย่างเงี้ยมันแหมมันมันไม่ใช่ไหมเวลาถ้าต้องกินแล้วเนี่ยก็ต้องซ้ำให้มันให้ตายอ่ะต้องเอาให้ตายให้ได้ก็ต้องเอาให้ตายอ่ะ ไม่ใช่อยู่แบบมาทิ้งมือหนึ่งแล้วคุณก็เดินรอดสิแล้วมันก็เราก็มาพนันกันว่าเออถ้าเกิดคุณรอดแล้วฉันก็จะแพ้แบบนี้มันไม่ได้อ่ะคือ ซ้ำเม็ดหนึ่งยังไม่รู้จะตายหรือเปล่านี่มันไม่ซ้ำเลยด้วยนี่นะซึ่งหลังจากนี้ก็ก็คลุกคลิกเองหน่อยหนึ่งนะก็ดูนิดนึงเนี่ยนะเขาก็เริ่มทำรอดนะครับผมเนี่ยดูดิกระแทกทีหนึ่งเชฟเลือดรอดเริ่มเกิดเลย นะซึ่ง เอ ไอ เองเนี่ยหลังจากเนี้ย เอ ไอ ก็มองเม็ดเนี้ยเม็ดกระแทกเนี่ยครับผมตัดก็ได้กระแทกก็ได้เหมือนกันนะฮะกระแทก อันนี้ก็เป้าหมายชัดเจนครับทำกลุ่มนี้รอดนะสำหรับเนี่ยพอเริ่มรอดเสร็จปุ๊บขึ้นไปเลยครับ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะจังหวะนี้เองขาวก็ยังน่าจะต้องยังน่าต้องเชื่อมอยู่ดีเองขาวไปทำไง เอ ไอ บอกแล้วอ๋อ เอ ไอ บอกให้ขาวตัด อ๋อตัดแล้วก็ไม่นี่จับกินใช่ไหม เชื่อม เอ ไอ มองว่าแบบอยากจะให้สู้ลมกับ กลุ่มนี้นะฮะสู้ลมกับกลุ่มนี้ นะครับ ซึ่งย้อนกลับไป นะ เอ ไอ อย่าสน เอ ไอ ตรงนี้เลยอ่ะอันนี้ก็เนี่ยแล้วก็ค่อยมาซ้ำค่อยมาซ้ำดำว่าจะฆ่าดำให้ตายแต่เนี่ยดำเองก็เดินกระโดดไม่สนใจอะไรละคือการการกระดานของสีขาวนี่กระจุกตัวหมากกระจุกตัวลงกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยครับผมหกนี่ของสีขาวไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้ากลุ่มนี้ก็รอดแล้วก็กลุ่มนี้ก็รอดเหมือนก็เดินอะไรไม่รู้หกเม็ดที่ไม่มีแรงโจมตีไม่มีการฆ่าเขาไม่มีอะไรอยู่เลยนะครับผมเพราะว่ามันคือมันไม่ตายไงถ้ามันตายเนี่ยสี่ห้าเม็ดนี่ก็มีประโยชน์แหละด้านนี้ก็เป็นของสีดำแหละแต่พอมันไม่ตายเนี่ยไอ้เม็ดกลางกระดานสีตรงนี้มันมันทำอะไรก็ไม่รู้อะนะครับผมเนี่ยเนี่ยก็พยายามจะทำให้ตัวเองจะฆ่าเขาแต่ว่า นะครับเนี่ยหลังจากที่เขาเชื่อมปั๊บเนี่ยครับผมเชฟก็รอดแล้วล่ะนะ เอ ไอ ก็ ผมก็ไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าก็คือรอดแล้วล่ะนะครับซึ่งหลังจากนี้เองก็คลุกคลิกกันหน้าประตูอีกนิดหน่อยนะครับผมจนกระทั่งแถวนี้ ตอนนี้ตาสี ตาสีดำดำเดินไปนี้นะครับผมจังหวะนี้เองขาวเองเนี่ยดูสังเกตโอ้โหพุ่งพุ่งพรวดขึ้นมาเลยนะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ น่าจะได้โอกาสพลิกของสีขาวได้ก็คือต้องเชื่อม นะครับผม เชื่อมเองเนี่ย เอ ไอ ก็คืออารมณ์เชื่อมคือก็คือแบบว่านะเฮ้ยกลุ่มนี้คุณไม่รอดอ่ะ โอเคแม้ว่าฉันก็ไม่รอดไม่เหมือนกันก็คุณก็ก็ก็สู้ลมกันแล้วกันนะวัดลมกันวัดดวงวัดลมกันลมใครจะเยอะกันใครจะน้อยก็อย่างน้อยก็มีความซับซ้อนอยู่ภายในอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้เดินนะฮะก็เดินไปไหนก็จะไปอยู่ไปเดิน ออกก็จะไป เดินไปนี่ถ้าขาวไปเดินไหน เอาขาวไปกระแทกก็คิดว่าจะพยายามจะฆ่าเขาอีกทีหนึ่ง กระแทกนี้ก็อาจจะเป็นนะก็กราฟเด้งกลับขึ้นอีกนะครับผมเนี่ยก็จะไปกินทีหนึ่งนี่เขาก็รอดละ นั่นไปเดินไหนต่อแล้วก็ตับกินเม็ดนี้ แล้วก็จับกินมุมคือสรุปแล้วเดินมา ตั้งแต่ที่ยังเป็นกระดานว่างๆทั้งหมด ผลที่เกิดขึ้นคือ ไอ้มุมนี้ตาย กลางกระดานที่ควรจะมีพื้นที่ของสีขาวที่โอ้โหอุตส่าห์สร้างอิทธิพลมา ไม่ได้พื้นที่อีกโดนเขารอดแต่ได้กลับมาแค่มุมเล็กๆมุมเดียวสุดท้ายได้มุมนี้กลับมาเนี่ยยังเล็กกว่าไอ้มุมนี้ด้วยซ้ำเนี่ยนะทั้งที่ตอนตั้งโอเคตอนต้นมันเป็นมุมของสีดำก็ตามแต่แล้วมันจะไปคุ้มยังไงเนี่ยคิดดูว่าขนาดเสียเปรียบขนาดนี้ในช่วงหลังไอ้นี่ตายไอ้นี่รอดแล้วได้กินอันนี้กลับมาเนี่ยครับผม ความเป็นไปได้ในการชนะของสีขาวยังไม่แบบเรียกว่ายังเนี่ยยังอยู่ประมาณเนี่ยสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะยังเนี่ยยังคือเสียเปรียบขนาดนี้ตอนท้ายเนี่ยนะเกมยังยังดำเนินมาได้แบบนี้เลย นะครับเพราะงั้นเนี่ย เรียกว่าน่าเสียดายแล้วกัน ตัวนี้เท่าไหร่เก้าตัวนี้สิบเจ็ดดีสุดคือเชื่อมมานะครับผมเชื่อม นะครับก็หลังจากนี้ก็เวียงเวียงอีกนิดหน่อยนะผมก็เนี่ยเวียงเวียงมานิดหน่อยแถวนี้ก็เดินคลุกคลิกผิดพลาดกันนิดหน่อยจริงตรงนี้การ ตรงนี้ก็ใหญ่นะไม่นี้ก็เป็นวิธีใหญ่ อ๋อ เอ ไอ บอกให้ให้ยืดออกคือ เอ ไอ ยังไงก็มองให้เป็นนี้ยังไงก็ต้องเชื่อมกลับอยู่ดีอะนะเชื่อมแล้วก็เกิดอะไรขึ้นดูได้เชื่อมนะสุดท้าย ก็ไม่ได้คิดจะเชื่อมนะ ก็ไม่เชื่อมนะ จนไม่เชื่อมเลยก็ไม่เชื่อมเลยนะจนสุดท้ายเนี่ย ค่อยมาเชื่อมจังหวะสุดท้าย นะซึ่งก็ไม่ทันละนะฮะแถวนี้ก็กราฟก็ เด้งไปที่ ดำปิดจนนะครับผมจนสุดกระดานด้านบนนะฮะ คือจังหวะเกมนี้เองเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเรียกว่า เป็นเกมจะเรียกว่าดวงไหมก็อย่าเรียกว่าดวงเลยเรียกว่าเป็นฝีมือของนักธุรกิจแล้วกันที่เริ่มตั้งแต่กระแทกเม็ดนี้ก่อนนะครับผมกระแทกเม็ดนี้ผมเข้าใจว่าเป็นการกระแทก ขวัญและกำลังใจของสีขาวเลยล่ะ นะผมว่าแม้ว่าเม็ดนี้จริง เอ ไอ มองว่าเม็ดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะก็ยัง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของขาวดีแต่หลังจากที่โดนกระแทกเม็ดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมิงเหมือนกับเริ่มเออไปนิดๆหน่อยๆเลยอ่ะผมว่าไม่แน่ใจว่าไปอ่านหมากผิดตรงไหนยังไงหรือเปล่านะแต่ว่าเหมือนกับแบบโดนอะไรนะอัลฟาโกะโดนเม็ดไอ อะไรนะหัตเทวะของรีเซตอร์เข้าไปปุ้มแล้วก็เออเลยก็นะหลังจากที่โดนกระแทกนี้เสร็จปุ๊บกราฟก็เริ่มเหมือนเหมือนมิงแบบเรียกว่าไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยหลังจากนี้นะเพราะฉะนั้นที่มิงเองก็เป็นคนที่สไตล์ ไม่ได้ แบบจะถูกพลิกเกมง่ายๆแบบนี้นะผมแล้วจนสุดท้ายหมากที่แบบตัวเองพลาดอย่างถิ่นที่สุดสำหรับสีขาวเองก็คือเบียดเม็ดนี้นะครับผม เบียดเม็ดนี้น่าจะ คือน่าจะซ้ำไอ้กลุ่มเนี่ยซ้ำไปเลยนะซ้ำไปเลยแล้วเอาให้มันตายถ้าตายเนี่ยเราค่อยว่ากันแล้วจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็นั่นเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มิงผิดพลาดในกระดานนี้จนกระทั่งก็ณัฐกิจก็เลยพลิกเกมพลิกเกมนี้กลับไปได้นะก็เรียกว่า แหม เวลาคนเป็นห้าดั้งมันก็มีกำลังพลังการพลิกเกมอย่างนี้กลับมาให้ได้อย่างเงี้ยแหละครับนะก็สำหรับกระดานนี้เองณัฐกิจก็สามารถ เอาชนะมิงไปได้ นะครับ ทั้งที่มิงเองเนี่ยเป็นหนึ่งในคนเขาเรียกว่าสี่ทหารเสือสุดท้ายของ ของเอ่อทีม Meo เนี่ยผมมีมิงมีเอ็ม นะครับมีกอล์ฟแล้วก็การเนี่ยสี่คนสุดท้ายมิงจริงๆนี่ถือได้ว่าแบบโอ้โหน่าจะ น่าจะ น่าจะเอาลงได้ยากแล้วแต่ณัฐกิจก็เอาลงมาได้อะนะครับเพราะงั้นณัฐกิจเองเนี่ยก็ชนะไปแล้วสองนะครับผม อ่ะณัฐกิจเพิ่งมาเนี่ยนะก็ชนะไปแล้วหนึ่งนะครับผมก็มิงชนะโอรานมาแล้วก็มาแพ้ณัฐกิจในกระดานนี้นะครับ ซึ่งในกระดานต่อไปนะครับผม Meo เนี่ยเหลือแค่สามคนสุดท้ายแล้วนะครับผมสามคนสุดท้ายแล้วจะ เอาใครลง นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปครับ